เมื่อเราหมักไปแล้วสามเดือนมันจะเกิดการ ferment นะคะ เกิดการฆ่าเชื้อโรคด้วยตัวของเขาเอง ถ้าเหลือ เอ่อเหลือแต่ตัวดีเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะคะ และมีกลิ่นหอม แต่ถ้าหากว่ามันมีกลิ่นเน่าเหม็นเมื่อไหร่เนี่ย ก็ถือว่าไม่ดี น้ำตาลไม่เพียงพอนะคะ ถ้าน้ำตาลน้อยเนี่ยก็จะทำให้กลิ่นเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ เหมือนกับเราดองผักอะค่ะ เมื่อสมัยก่อนเราดองผักกาดดองเราก็ใช้เกลือและน้ำตาลเป็นหลักใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ถ้าเราดองด้วยน้ำตาลเนี่ย คือน้ำตาลก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์นั่นเองนะคะ ซึ่งที่หมักมาแล้วประมาณสี่ปีเนี่ย ก็ถือว่ามีผลสำเร็จนะคะ ได้ทดสอบไปเรื่อยว่าการขยายเชื้อหรือว่าการเก็บหัวเชื้อนะคะ อย่างเช่นถ้าเราหมักมาแล้วสามเดือนเราจะเก็บเป็นหัวเชื้อเนี่ยจะเก็บได้นานถึงสองปีก็ไม่เสีย แต่ถ้านำไปขยายเชื้อนะคะ เป็นสูตรใสๆอย่างเงี้ย จะเก็บได้ไม่นานนะคะ อาจจะไม่ถึงปีนะคะ แล้วถ้าเรานำไปต่อขยายเชื้อไปเรื่อยๆนะคะ กลิ่นของลูกยอก็จะหายไปด้วย ฉะนั้นในการเก็บที่ดีก็คือ เก็บในหัวเชื้อครั้งแรกจะดีที่สุดนะคะ ไม่ต้องนำไปขยาย แต่ถ้านำไปขยายเนี่ยเก็บได้ประมาณหกเดือนนะคะหกเดือนถึงแปดเดือนนะคะ ถ้าไม่หมดก็ต้องไปเติมน้ำตาลนะคะ แล้วเราเอาไปทำหัวเชื้อใหม่ได้ อย่างเราหมักมาใหม่ๆเนี่ยเราก็จะใส่ไปสักขวดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มจุลินทรีย์ในนี้ให้เขานะคะ ทีนี้ตัวนี้ก็จะมีพลังเยอะขึ้น จะทำให้ยอเนี่ยมีประสิทธิประสิทธิภาพสูงขึ้นอีกนะคะ เพราะว่ามันจะเพิ่มพลังของตัวที่หมักมาแล้วสามเดือนหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอครบสามเดือนกรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ เอาออกมานะคะ แล้วก็บรรจุขวดอย่างนี้นะคะ ขวดเจ็ดร้อยห้าสิบซีซีเนี่ย ที่นี่จะจำหน่ายแค่ขวดละเก้าสิบบาทค่ะ ค่ะ เป็นหัวเชื้อ แล้วถ้าท่านนำไปผสมเป็นสูตรพร้อมดื่มนะคะ ท่านก็ออกมาแค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เติมน้ำไปสำหรับคนเป็นโรคเบาหวานนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำตาลเลยนะคะ ให้เจือจางน้ำเยอะๆ อันนี้สำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ ต้องดื่มอย่างนี้ หนึ่งช้อนโต๊ะน้ำหนึ่งแก้วใหญ่ๆดื่มได้วันละสองเวลาสามเวลานะคะ แต่ก่อนที่คุณจะดื่มเนี่ย คุณต้องไปเช็คดูร่างกายก่อนว่าเบาหวานคุณขึ้นขนาดไหนนะคะ ถ้าขึ้นถึงขนาดสามร้อยสี่ร้อยขึ้นไป คุณก็ดื่มได้วันละสามเวลาเช้าเที่ยงเย็นนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ เช็คร่างกายดูอีกทีว่าเบาหวานลดลงหรือไม่นะคะ เราจะได้ทราบผลจากการที่เราไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้ามันลดลงมาแล้วเราก็ดื่มวันละสองเวลานะคะ จนเป็นปกติแล้วก็ดื่มวันละหนึ่งเวลาพอนะคะ จะทำให้ควบคุมเบาหวานได้นะคะ ค่ะ ทีนี้ถ้ารายที่ไม่เป็นเบาหวานนะคะ ปวดเมื่อยตามร่างกายหรือจะเป็นอ่อนเพลียอะไรก็ตามนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้นะคะผสมให้เยอะหน่อยนะแล้วก็ใส่ในตู้เย็นไว้ รินออกมา อย่างนี้ค่ะ แค่หนึ่งทัพพีแกงนะคะ น้ำก็ประมาณสี่ทัพพีนะคะ น้ำตาลก็สี่ทัพพีเท่ากันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ น้ำตาลใส่ เอาน้ำตาลใส่น้ำตาล อะไรก็ได้นะคะเพื่อให้มีรสหวานหรือจะเป็นน้ำผึ้งก็ได้ก็แล้วแต่เราจะชอบรสหวานน้ำตาลสีดำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ค่ะน้ำตาลสีดำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราชอบรสหวานนะคะเราก็เติมให้มากกว่านี้ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ผสมเสร็จเราก็ชิมดูแล้วก็ใส่ในขวดนี้ไปแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะดื่มได้ ในปริมาณครั้งละหนึ่งแก้วนะคะ จะทำให้ร่างกายสดชื่นนะคะทำให้เจริญอาหารนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่า คนที่ไม่ชอบ มีรสอย่างอื่นอาจจะมีบอระเพ็ดอะไรเติมไปอีกก็ได้นะคะเหมือนกับเป็นยากระสายแต่ไม่ออกรสขม ค่ะบอระเพ็ดหมักค่ะ ที่อ่าอย่างที่บ้านเราหมักจะมีหลายๆอย่างรู้มีหลายๆอย่างหมักแยกกันแล้วก็มารวมกันทีหลังเรียกว่าสูตรรวมพลังนะคะ ค่ะก็จะมีมะเดื่อนะคะหมักแล้วก็มีกระชายแกงที่เราหมักแล้วก็จะมีพวกกระเจี๊ยบแดงนะคะหรือว่าพวกกล้วยนะคะที่เราหมักเอาไว้บอระเพ็ดนะคะหลายๆอย่างมารวมกันแล้วก็มียอด้วยนะคะรวมกันหลายๆอย่างก็จะทำให้เป็นรสเดียวกลมกลืนกันนะคะก็จะทำให้อร่อยมากขึ้นค่ะ